สวัสดีค่ะ เช้านี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเราจะพาคุณผู้ชมมาเกาะติด อัปเดตกันในเรื่องของโทรทัศน์ดิจิทัลค่ะ เช้านี้พามาสำรวจในงานครบรอบ 36 ปีอสมทที่เพิ่งผ่านไปนะคะ เพราะว่าภายในงานนั้นเรามีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับโทรทัศน์ดิจิทัล และเรากำลังอยู่กับรองผู้อำนวยการอสมทนะคะ ท่านจะพาเราชมในเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่เปรียบเทียบระหว่างการรับโทรทัศน์อนาล็อกกับโทรทัศน์ดิจิตอลเราจะเห็นว่าถ้าโทรทัศน์อนาล็อกรับ indoor นะเราจะสังเกตเราจะมี indoor antenna แบบนี้ที่เราใช้กันอยู่ ภาพจะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้นะแล้วถ้าเป็นดิจิตอลเห็นไหมเสาอากาศจะแค่นี้เองแค่คืบเดียว เห็นไหม แค่คืบเดียวแล้วก็เช่นตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็คืบเดียว เนี่ยแค่นี้เอง แต่ความคมชัดเนี่ยมันจะคมชัดกว่าอนาล็อกเยอะอนาล็อกจะเห็นเป็น ghost เป็น noisy แล้วก็ภาพไม่ไหวแต่ดิจิตอลจะนิ่งเลย
มาถึงจุดต่อไปนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เป็นทีวีต้นแบบใช่ไหมคะ
ใช่ที่ดิจิตอลของเมืองไทยใช้เป็นรุ่น DVB-T2 ซึ่งค่อนข้างจะทันสมัยที่สุดในโลกก็จะมีหลายยี่ห้อที่ขายอยู่แล้วแต่ยังไม่มีขายในประเทศไทยนะจะเห็นเสาอากาศจะขนาดคืบหนึ่งเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีของสภาอุตสาหกรรมนะครับ ทำในประเทศอันนี้ มีทั้งเป็นทีวี built-in tuner ดิจิตอลกับต้องใช้ set-top box ในลักษณะแบบนี้
ด้านหลังนี้นะคะเป็นโทรทัศน์ยี่ห้อไทยที่เป็นโทรทัศน์ดิจิตอลวางจำหน่ายจริงๆแล้ว
ครับก็มีหลายยี่ห้อนะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวแล้วก็หลายคนกำลังคิดว่าจะทำโทรทัศน์ดิจิตอลแบบ pad ที่เราใช้กันเนี่ย11 นิ้วกว่านะครับเพราะว่าเครื่องนี้เหมาะสำหรับพกพา แล้วก็จะทำเสาอากาศอยู่รอบเนี่ยสามารถเดินดูได้อะไรก็ได้นะครับ
โอ้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมคะก็ติดตามรายการของเราไปทุกๆสัปดาห์เราจะนำเรื่องดีๆมาอัปเดต
ซึ่งในเดือนปลายเดือนกรกฎาคมที่อสมทจะจัดงานใหญ่นะครับจัดงานเกี่ยวกับเรื่องดิจิตอลโดยเฉพาะเลยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ปลายเดือนกรกฎาคมซึ่งวันนั้นเนี่ยจะมีอุปกรณ์มากกว่านี้อีกนะครับมี set-top box มีอุปกรณ์มือถือโทรทัศน์มือถือนะแล้วก็มีโทรทัศน์ที่อยู่ในกรอบ11 นิ้วที่เป็น pad แล้วก็จะมี dongle อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับติดตามวันนั้นครับ
วันนี้เช้านี้ขอบคุณท่านรองผอ.อสมทนะคะท่านรองสุรัตน์เกณฑ์ธนสินขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไปติดตามข่าวอื่นๆกันต่อในช่วงพาเหรดไอทีโดยน้องแปมค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ เรมอนโบเวตผู้พิพากษารัฐมิชิแกนสหรัฐ สั่งลงโทษปรับตัวเองฐานหมิ่นศาลเนื่องจากปล่อยให้มือถือดังระหว่างพิจารณาคดี เจ้าตัวเผยเพิ่งใช้มือถือจอสัมผัสเลยไม่ค่อยคุ้น อยู่ดีๆ ก็มีเสียงดังออกมา ยืดอกรับแมนๆ บอกผู้พิพากษาก็คน ผิดก็ต้องรับโทษ มาแล้วค่ะ สเปค Google Glass กล้อง 5 ล้าน มี Wi-Fi Bluetooth ความจุ 16 กิก ระบบเสียงแบบส่งแรงสั่นเข้ากระดูก มาพร้อม API ให้นักพัฒนาเขียนโปรแกรมเชื่อมใช้ได้สะดวก เตรียมจะขายล็อตแรกแล้วค่ะ
ปิดท้ายกันในช่วงนี้เช่นเคยนะคะไอทีเด็ดโดยคุณโยแวร์ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดชมรายการของเราค่ะ ชมย้อนหลังกันนะคะ www.mcot.net ค่ะ เช้านี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็เปลี่ยนการออกอากาศทีวีเป็นแบบดิจิตอลไปแล้วนะครับ เข้าเว็บ DTV ไปดูการเปลี่ยนผ่านและตัวอย่างคำแนะนำดีๆกันได้ ที่นั่นเขาใช้ระบบ ATSC ไม่ใช่ DVB T2 เหมือนที่ไทยเราใช้นะครับ